โอ้โหเส้นทาง รถเก่งมานี่คือแบบ สงสารรถเลยอ่ะ
โอ้โห
ทางไหนคือซ้ายวะเดี๋ยว
มันแม่นว่ะ โคตร โคตรเอาไปเจอ ไม่ใช่ทางนี้
ไอ้ครับ ไร่อุ่นรักกันทางนี้ป่ะครับ
ออกไปเลยพี่ ออกไปให้ถึงลาดยาง
ออกถนนลาดยางถนนใหญ่เหรอครับ
ครับผม
โอ้
นี่มาผิดแล้วอันนี้นี่ ไม่มีแล้วที่เนี่ย
ขอบคุณครับ
ประมาณกิโลกว่าพี่
อ๋อครับขอบคุณครับผมขอบคุณครับ เบี่ยงเลยอย่างเงี้ย โอ้ ชูสองนิ้วเลยนะ
ห้อยขาหน่อยสิ ทำขาหน่อยสิ
ทำได้ไหม ยกขามาข้างหนึ่งสิ
สวัสดีครับโอแวนแฮนไปทั่วมาแล้วจ้า เดี๋ยว อี พี นี้เราจะมาที่
ไร่อุ่นรัก
อยู่อำเภอพบพระจังหวัดตากนะครับที่นี่จุดเด่นคืออะไรนะ ดอกไม้เมืองหนาวใช่
ใช่
แต่แนะนำนะครับอย่าเปิด จี พี เอส มานะ หลงมาแล้วเมื่อกี้ไม่เห็นเหรอ
ใช่ไปไหนก็ไม่รู้อ่ะ
ให้เปิดไปที่เพจของเขานะครับไร่อุ่นรัก
เฟซบุ๊กค่ะ
ใช่แล้วเขาจะมีวิดีโอนำทางมานะครับไปเดี๋ยวเราไปดู
เลยไปถูกแน่นอน
ไปดูบรรยากาศของ ดอกไม้เมืองหนาวดีกว่าไปไปไป หนึ่งสองสามแชร์อืมหนึ่ง สองสามเนี่ย ไป ตาย <laughs> โอ้โหเรียบร้อยแล้วครับผมกับไร่อุ่นรักนะจ๊ะ ห้าสิบบาทถือว่าคุ้มค่ามากๆเนาะ
ใช่
สวยมุมถ่ายรูปนี่คือ
เยอะมาก
สาวๆนี่ต้องพกชุดหลายชุดนะ
เยอะ <laughs> เหมือนที่เราเห็นเขาพกชุดกันมาใช่ไหม
จริงๆ ใช่เมื่อกี้ผมเจอมีคนนะเตรียมชุดมาหลายชุดมาก
อืม
เปลี่ยนชุดไทยเป็นชุดไทยมันมีหลายมุมเนาะ
ใช่ ดอกไม้ก็คือมีหลายเซตด้วยอ๋อตรงนี้ก็มีเขียนว่าทางไร่อุ่นรักเข้าได้ด้วย
อ๋อ เนี่ยไงใช่พี่กุ้งมาตรงนี้แหละ
อืม
เข้าไปหลายทางแต่ว่าแนะนำนั่นแหละเปิดเพจของเขานะครับแล้วก็ดู เขาจะมีวิดีโอ
ใช่วิดีโอนำทางค่ะมาง่ายสุดสังเกตง่ายเลย
ไปแล้วจ้า ฝากช่องด้วยนะครับ โอมแว้นแฮ่นไปทั่วนะจ๊ะ เจอกันใหม่ อี พี หน้าครับ บ๊ายบาย ไปแล้ว